เอาละครับในที่สุดครับผมก็เดินทางมาถึงปลายทางนะครับที่จังหวัดนครนายกกับ Benelli IMPERIALE ที่ผมได้ทำความรู้จักกันมาตลอดทั้งเส้นทางวันนี้ครับถ้ารวมระยะทางไปกลับน่าจะร่วมๆสามร้อยกิโลเมตรครับสิ่งที่ IMPERIALE นั้นสะท้อนมาให้ผมได้รู้สึกตลอดการขับขี่วันนี้ครับก็สามารถแบ่งย่อยออกมาเป็นห้าประเด็นให้เพื่อนๆได้รับทราบกันครับผมประเด็นที่หนึ่งครับ Benelli IMPERIALE นั้นเป็นรถที่ออกแบบในสไตล์ Old School ครับมีความคลาสสิกอยู่ในตัวอย่างที่บอกกันครับ ดังนั้น feeling ของรถรุ่นนี้จึงเป็น feeling ของรถแนวคลาสสิกนะครับ ตัวรถเนี่ยมีความสูงค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะครับ ฐานล้อก็ยาวมากกว่ารถในคลาสเดียวกันนะครับ แล้วก็ความสูงถึงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิเมตรครับ น้ำหนักรถที่รวมของเหลวแล้วก็ประมาณ สองร้อยกิโลเนี่ย มิติกับน้ำหนักแบบนี้ครับ รถนั้นให้ feeling old school มากๆครับ คนที่จะมาขับขี่เนี่ยก็จำเป็นต้องมีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีทักษะการขับขี่ประมาณหนึ่งละอย่างที่ลองมาครับ โดยเฉพาะเรื่องของวงเลี้ยวนะครับ ซึ่งรถมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ วงเลี้ยวจะกว้างกว่านะครับ ส่วนการขับขี่ control เวลาที่รถเคลื่อนตัวไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะความเร็วต่างๆเนี่ยข้อดีของรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้รถเนี่ยมีความเสถียรพอสมควรครับ อาการสะท้านที่มาถึงแฮนด์เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่พบตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบปลายเลยครับ ในเรื่องของเบาะนั่งท่านั่งเนี่ย IMPERIALE นั้นแบ่งเบาะนั่งมาเป็นแบบสองตอนแยกชิ้นเลยครับ ตัวเบาะคนขี่เนี่ยก็จะเป็นแบบอานม้าครับค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ ตรงนี้คนที่มีความสูงไม่มากเนี่ยก็เวลาที่จอดต้องใช้เทคนิคการหย่อนตัวนิดนึงถึงจะขับขี่ได้พอดีนะครับ อย่างไรก็ตามครับ IMPERIALE นั้นเป็นรถที่มีความกลมกล่อมในในส่วนที่เป็นโอซูของมัน คือผมอยากจะพูดตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละซีรีส์แต่ละเวอร์ชันเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจแล้วต้องมีความเข้าใจถึง character ของมันครับ นี่คือ character ของรถที่เป็นรถคลาสสิกนะครับ ถึงจะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดก็ตามนะครับ ดังนั้นมิติที่ผมว่ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งนะครับน้ำหนักนะครับวงเลี้ยวต่างๆเนี่ยผมว่าคนที่เข้าใจ character ของมันก็ น่าจะไปกับมันได้ไม่ยากนั่นเองครับ ประเด็นที่สองครับ มาถึงเรื่องเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ของ IMPERIALE นั้นอยู่ที่แคร้งเครื่องเนี่ยเขียนไว้ว่า สามร้อยแปดสิบซีซีนั่นเองครับ ก็เป็นเครื่องในคลาสเรียกว่าในคลาส สี่ร้อย แล้วกันนะครับ เครื่องลูกนี้ครับเป็นเครื่องสูบเดียว cam เดียวนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเสื้อลมครับ เรียกว่าเก๋ากันมาทั้งทั้งชุดเลยนะครับ ตัวครีบระบายความร้อนนี่มีอยู่รอบแท่นเครื่องเลยครับ นั่นคือเวลาที่เราขับขี่มาระยะทางไกลๆเนี่ยถ้าจอดอยู่เฉยๆเนี่ยความร้อนจากครีบเครื่องก็รู้สึกได้พอสมควรครับ ส่วน character ของเครื่องยนต์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็น character ที่ไม่ได้ดุดันมากนะครับ รอบต้นรอบกลางเนี่ยก็ค่อยๆมาครับ รอบปลายเนี่ยวันนี้ผมได้ลองความเร็วก็ปรากฏว่าบนหน้าปัดของ IMPERIALE เนี่ยให้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยรอบประมาณ หกพัน นิดๆนะครับ ซึ่งด้วย character ของเครื่องยนต์ลูกนี้รอบที่ หกพัน นิดๆก็ถือว่าเป็น redline แล้วครับ มากกว่านั้นเครื่องยนต์จะมีการตัดการทำงานจากกล่องครับ ในช่วงเกียร์ห้าเนี่ยสำหรับผมแล้วผมค่อนข้างพอใจ เพราะว่ามันยังเหลือคันเร่งในมือให้มาใช้ความเร็วปลายได้อยู่พอสมควรนะครับ แต่ความเร็วที่ผมชอบมากๆเลยของ IMPERIALE คือก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ อีกจุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องเครื่องยนต์ของ IMPERIALE ครับมัน มีการจัดการเรื่อง balance ค่อนข้างดีครับเพราะงั้นอาการสะท้านที่มาถึงมือเนี่ยอย่างที่บอกครับ แทบจะไม่มีมาให้รู้สึกเลยครับประเด็นที่สามครับเป็นเรื่อง option ต่างๆของรถนะครับตัวที่โดดเด่นเลยก็คือตัวหน้าปัดแบบคู่นั่นเองครับหน้าปัดของ IMPERIALE นั้นด้านซ้ายนะครับเป็นมาตรวัดความเร็วครับด้านขวาเป็นวัดรอบนะครับในสองมาตรวัดแบบอนาล็อกเนี่ยก็ยังมีดิจิตอลมาด้วยครับซึ่งบอกระยะทางรวมนะครับมีนาฬิกาให้สามารถ set trip เอ บี ได้นะครับแล้วก็มีมาตรวัดเชื้อเพลิงที่เป็นดิจิตอลด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าเขาผสมผสานการออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัวนะครับถ้าเราสังเกตนะครับ IMPERIALE ตรงด้านท้ายครับติดมาจากโรงงานก็คือจะมี rack มาให้ด้วยนะครับตรงนี้คือเขาออกแบบมาสำหรับสายเดินทางที่อาจจะติดตั้งกระเป๋าชุด touring ของรถสไตล์นี้เข้าไปได้เลยครับตรงนี้เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีว่า Benelli นั้นเขามีการขายแบบพ่วงกระเป๋ามาด้วยหรือเปล่าหรือมีกระเป๋าตรงรุ่นมาให้เลือกหรือเปล่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมส่งมาให้นะครับในเรื่องขององค์ประกอบอีกชุดหนึ่งก็คือวงล้อครับด้วยความที่มันเป็นรถแนวคลาสสิกนั่นเองครับดังนั้นล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมาในแนวนั้นเลยก็คือล้อหน้าเนี่ยก็ขอบสิบเก้านิ้วนะครับล้อหลังขอบสิบแปดนิ้วเป็นรถที่ใช้ล้อแบบซี่ลวดนะครับใช้ยางแบบมียางในนะครับแล้วก็ล้อหน้าก็ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ สิบเก้า ครับล้อหลังนี่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเก้าสิบ สิบเก้า เป็นยางของ V-Rubber ที่ใช้งานบนถนนทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานครับอย่างไรก็ตามครับยางชุดนี้เมื่อกี้เราลองไปลองขับขี่ในทางคดโค้งในในทางภูเขาอย่างเงี้ยถ้าจะเข้าโค้งให้มั่นใจหน่อยก็ต้องเข้าใจ character ยางเหมือนกันครับเพราะว่ายางนั้นไม่ได้ตอบโจทย์แบบนั้นนะครับยางขี่แต๊ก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 รอๆยาวๆน่าจะโอเคกว่าแต่เอาไปเข้าโค้งเนี่ยเมื่อกี้ผมลองดูแล้วมีขีดจำกัดอยู่ประมาณนึงอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนตรงนี้ครับประเด็นที่สี่ครับจุดที่เป็นจุดเด่นเลยของ Benelli IMPERIALE ก็ยังเป็นระบบเบรกครับระบบเบรกนั้นเป็นเบรกดิสหน้าหลังมาให้นะครับแล้วก็ยังมี เอ บี เอส แบบสอง Channel มาให้ครับตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆครับเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะรถในแนว old school เนี่ยมักจะให้เบรกมาแบบทื่อๆนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยบางครั้งก็ขาดความปลอดภัยไปแต่ว่า Benelli นั้นใส่ใจในจุดนี้นะครับก็ใส่เบรก เอ บี เอส มาให้กับจานดิสค่อนข้างจะไซส์ใหญ่เลยครับวันนี้การใช้งานก็ถือว่าทำงานได้ตามมาตรฐานครับถึงจะไม่ใช่จุดเด่นในแบบว่ายอดเยี่ยมอะไรมากถือว่าเป็น option ที่ Benelli นั้นใส่ใจให้กับรถในคลาสนี้ได้อย่างลงตัวครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือช่วงล่างนั่นเองครับ character ช่วงล่างของ Benelli IMPERIALE ก็เป็นช่วงล่างที่มีความนุ่มนวลค่อนข้างมากครับโช้คหลังเนี่ยเป็นโช้คคู่ที่เป็นโช้คซับแทงน้ำมันนะครับเป็นโช้คที่ให้ความนุ่มนวลค่อนข้างเยอะนะครับมีช่วงยุบอยู่ประมาณหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับส่วนคู่โช้คหน้าครับให้ช่วงยุบอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรครับ character โช้คคู่นี้ครับถ้าใช้งานทั่วไปถือว่านุ่มนวลพอดีแล้วแต่ว่าพอไปใช้งานในความเร็วสูงหรือว่าการเข้าโค้งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะนุ่มไปเล็กน้อยนะครับตรงนี้ต้องลดความเร็วลงมาถึงจะเข้าโค้งได้อย่างสมบูรณ์นะครับส่วนการทำงานซับแรงสะเทือนในการขับขี่ทั่วไปก็สบายๆครับทำได้โอเคเรื่องพวกระบบไฟส่องสว่างทั้งหลายเนี่ย character ของเขาก็คือยังเป็นรถที่ใช้หลอดไส้นะครับทั้งไฟเลี้ยวติดมากับตัวโคมไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าก็เป็นไฟกลมที่มีขนาดใหญ่ครับมีโคม reflector ขนาดใหญ่นะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวท้ายก็มาแบบหลอดเช่นเดียวกันครับยังให้อารมณ์แบบเก๋าๆอยู่นะครับใช้งานได้ตามมาตรฐานเช่นเดียวกันครับรวมทั้งกระจกมองข้างซึ่งให้ก้านแบบชุบโครเมียมมานะครับผมมีข้อสังเกตเล็กน้อยคือกระจกมองข้างเนี่ยค่อนข้างจะปรับยากไปเล็กน้อยครับแต่จุดข้อดีของ IMPERIALE ก็คือพวกฟังก์ชันเล็กๆที่เติมรายละเอียดมาให้เช่นมือเบรกเนี่ยสามารถปรับระดับได้เป็นก้านเหรียญมาครับแล้วก็มีสวิตช์ off run มาให้นะครับมีไฟฉุกเฉินมาให้แล้วก็ตรงแฮนด์ฝั่งซ้ายเนี่ยยังมีไฟ pass ก็คือไฟขอทางมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าสายเดินทางเนี่ยก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันครับส่วนถังน้ำมันครับถังน้ำมันเนี่ยเชื่อมโยงกับท่านั่งก็คือเขาจะทำยางรองเข่ามาให้ครับตำแหน่งของยางรองเข่าเนี่ยด้วยสรีระของผมเนี่ยที่สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเนี่ยก็สามารถหนีบตรงยางรองเข่าได้อย่างพอดีนะครับถือว่าออกแบบมาใช้ได้นะถังน้ำมันใบนี้ครับมีความจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตรครับก็เป็นความจุที่ไม่มากไม่น้อยครับอยู่ระดับที่พอดีพอดีครับ สำหรับเมื่อกี้ที่เราทำการเติมน้ำมันไปเพื่อจะวัดอัตราสิ้นเปลืองก็ปรากฏว่าเติมน้ำมันไปทั้งหมดนะครับห้าลิตรนะครับจากระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับซึ่งผมคำนวณมาแล้วก็ได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ Benelli IMPERIALE อยู่ที่ สามสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น่าพอใจครับสำหรับรถที่ในคลาส สี่ร้อย ซีซี ที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะแบบนี้ มาถึงประเด็นที่ห้าครับซึ่งมันเป็นข้อสังเกตอย่างที่ผมพูดทุกครั้งว่าหลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นข้อเสียแต่ว่าไม่ใช่นะในมุมมองผมเนี่ยเป็นข้อสังเกตที่เราอยากจะสะท้อนกลับไป ยังผู้ผลิตเพื่อจะนำไปพัฒนางานขึ้นมาได้ครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวเรื่องของน้ำหนักรถนั่นเองครับผมมองว่าด้วยคลาส สี่ร้อย ซีซี นะครับตัวรถเนี่ยน่าจะหนักน้อยกว่านี้สักหน่อยนะครับสำหรับคนในไซส์เอเชียเราเนี่ยจะได้ควบคุมง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยสรีระคนไทยหรือคนเอเชียส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รูปร่างใหญ่โตมากนักนะครับ รถคันนี้มีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเยอะไปสำหรับคลาส สี่ร้อย ซีซี นั่นเองครับแล้วก็อีกจุดนึงคือเรื่องของการ control นั่นเองอย่างที่ผมบอกก็คือชุดแฮนด์เนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าชุดแฮนด์เดิมที่มากับรถเนี่ยมันอาจจะสั้นไปนะครับกดต่ำไปหน่อยถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะยกแฮนด์ขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้ขี่สบายมากขึ้นนะครับมีจุดเพิ่มเติมอีกสองจุดครับที่อยากแนะนำนะครับก็คือสเตอร์เดิมที่ติดรถมาครับสเตอร์หน้าเนี่ยก็เป็นสิบสี่สเตอร์หลังเป็นสี่สิบหกเนี่ยผมมองว่าถ้าสเตอร์หลังเนี่ยเพิ่มฟันขึ้นมาอีกสักห้าสิบกว่าๆเนี่ยน่าจะทำให้ character รอบต้นของรถเนี่ยขี่สนุกขึ้นกว่าเดิมนะครับโซ่ที่ติดรถมาเนี่ยเป็นห้าสองห้าด้วยครับอันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับอีกจุดหนึ่งครับก็คือตัวท่อครับท่อเดิมของรถเนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อจะเป็นไปตามมาตรฐานมกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายเล่นรถแนวนี้ครับผมว่าหา Super Tap สักตัวหนึ่งใส่รับรองว่ามันแน่นอนเพราะสูบเดี่ยวนะครับมาถึงข้อสรุปของ Benelli IMPERIALE สี่ร้อย ครับจุดที่เขาออกแบบมา เสริมฟังก์ชันเข้ามาหลายๆจุดเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับในราคาค่าตัวของ IMPERIALE ที่อยู่ใน rate หนึ่งแสนสามหมื่น เนี่ยครับถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ครับคนที่เล่นสายคลาสสิกนะครับชอบ Benelli อยู่แล้วนะครับแล้ว Benelli เองก็มี ที่มามีที่ไปครับเป็นรถที่มีรากฐานเก่าแก่มาจากประเทศอิตาลีครับจุดนี้ผมว่าเล่นได้อ๋อยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ IMPERIALE นั้นสวิตช์ขาข้างๆก็มีด้วยนะครับแต่สวิตช์เนี่ยก็เครื่องยนต์ดับเหมือนกันนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดของเขาที่เขาออกแบบมาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนั่นเองครับสุดท้ายแล้วครับในการขับขี่แบบ one day trip วันนี้กับผมกับ Benelli IMPERIALE ก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์และผมก็มีความประทับใจให้กับรถรุ่นนี้ในระดับที่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับสำหรับคนที่ชอบคลาสสิกจริงๆนะครับคนที่ชอบรถแนวนี้จริงๆนะครับเป็นแฟน Benelli อยู่แล้วเนี่ยผมว่าเล่นได้ครับเพราะว่าตอนนี้เครือข่ายผู้จำหน่ายของ Benelli เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเขาก็มีกว้างนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ย สำหรับลูกค้าเนี่ยก็มีให้เล่นให้ร่วมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับสุดท้ายนี้ครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราครับ ฝากกดไลค์เพจ Motocross Magazine นะครับแล้วก็ฝากติดตามเว็บไซต์ของเราแล้วรวมทั้งหนังสือนิตยสาร Motocross ที่เรายังวางแผงอยู่ต่อเนื่องครับแล้วก็มีการขายในช่วงทางออนไลน์ด้วยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมีเรื่องราวสาระดีๆนะครับมีรถดีๆมาแนะนำมารีวิวให้ดูกันอีกครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถทิ้งคำถามไว้ได้คอมเมนต์ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ